ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง anpan games ไทยเหมือนเดิม จากการห่างหายไปนานกับเกมยันเดเละในมือถือ ตอนนี้ อี พี สี่แล้วนะคะหนามหัวใจคนที่สี่แล้ว งั้นเราเริ่มเล่นกันเลย เราบอกเลยว่า อันนี้เนี่ย คือแบบ <laughs> ดูเองแล้วกันนะคะ ดูสิ ผู้หญิงคนนี้นะคะ บอกว่า รุ่นพี่อ่ะก็คือสามีของเขานะคะ ใช่ ไม่ให้หึงได้ไงอย่างนี้ โอเค เราเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ เราต้องหาวิธีฆ่าน้อนนะคะ แล้วก็จะไปเอาอาวุธนะคะ อาวุธที่เราจะไปเอาเนี่ย จะเป็นดาบนะคะ เราบอกเลยว่าดาบอันใหญ่มาก จริงๆ โอเค เราหยิบดาบไปแล้ว เราไปหาน้ำหัวใจของเรากันว่านางอยู่ตรงไหน ดูเหมือนว่านางกำลังจะขึ้นบันไดนะคะ ได้ข่าวว่านางจะไปคุยกับครูนะคะ ครูประจำชั้นมั้ง โอเค คือนางไปคุยว่าแบบ อืม เขากำลังคุยกันอยู่นะคะ อ๋อ เขาแบบจะอยู่กับสามีของเขาในอนาคต ก็คือแบบผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขาอยู่คนละห้องกับสามีของเขาในอนาคตก็คือรุ่นพี่นะคะ แล้วนางก็ถามว่า แล้วฉันจะไปอยู่ชั้นเดียวกันกับรุ่นพี่ได้ไหม ประมาณนี้นะคะ อือหือ เอาดี ดูเหมือนว่านางจะคุยกันเสร็จแล้วนะคะ คุยเสร็จยัง ฮัลโหล โอ้ย โอเค นางคุยเสร็จแล้ว จังหวะนี้นะคะ เราก็สามารถฉวยโอกาสได้ในจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ จัดการเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราไปหารุ่นพี่กันนะคะ รุ่นพี่ดูเหมือนว่าจะอยู่ ชั้นล่างนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราเจอรุ่นพี่แล้ว เอ่อ ตอนนี้เรากำลังคุยกับรุ่นพี่อยู่นะคะ โอเค ดูเหมือนว่าเราก็จะเดินไปกับรุ่นพี่ โอเคค่ะทุกคนเราถึงบ้านแล้ว และเราก็เข้านอนเลยค่ะ โอเค เราฝันว่าอะไร เราฝันว่าแบบ มีคนเนี้ยหลายคนก็คือคนที่เราจัดการไป เมื่อ ตอนกลางวันนะคะ เราต้องหาตัวจริงเพื่อกำจัดนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนตัวจริง ซึ่งคนที่เราต้องกำจัดนะคะ ต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนที่เราเล่นเนี่ย มันก็ต้องเป็นตัวจริง นี่ค่ะ แล้วก็กำจัดเลย โอเค ตื่นแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมยันเดเรในมือถือ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย